ยังไงจะจะชี้แจงเพิ่มเติมก็เชิญครับผู้ใหญ่นะครับ
การ ร้องเรียนกันมาได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถสองตันครึ่ง และอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ที่เขาสั่งจัดเตรียมเอาไว้ตามนั้นนะครับ
การงบประมาณเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการซักซ้อมความเข้าใจกับ กับอำเภอพื้นที่จังหวัด
ความชัดเจนกันก่อนเวลาการปฏิบัติมันจะได้ออกไปตามนั้นครับ หรือขอเป็นกองร้อย ครั้งที่แล้วเนี่ย ใน
ความพร้อมก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติแล้วในขณะนี้ก็ได้ส่งกำลังเข้าไป ช่วยเหลือ นะครับในบางอำเภอ หรือบางทีขอรับการสนับสนุนหน่วยเนี่ย จะมีอยู่ประมาณสามวันบาง
ติดต่อจัดชุดไว้จัดยานพาหนะอะไรไว้เพื่อของ ของหน่วย กับจังหวัดหรืออำเภอที่จะ
บอกว่าการขอรับการสนับสนุนเนี่ยผมต้องประสานขอที่ศูนย์การทหารม้าไหมหรือว่าขอไปที่โรง
ณพื้นที่ที่เราไปช่วยเหลือแล้วเนี่ย มันมีเรื่องชี้แจงเพิ่มเติมมาอีกว่า
ทำไปแล้วส่วนกองพันที่สิบก็ประสานอยู่ครับไม่ได้แต่ขอรับ
รักษา สายการบัญชามากที่สุดนะครับไปติดต่อไปทาง ทางหน่วยใหญ่ก่อนเพราะรู้ว่าเราจะต้องได้ตังค์จากจังหวัดที่เราไปช่วยเนี่ยมัน
นะครับเพราะนั้นก็ขอให้ ประชาชนในจังหวัดสระบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นได้ มีความมั่นใจนะครับว่าทหารนั้นไม่ทอดทิ้งประชาชนแล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพวกท่านให้ได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดนะครับขอบคุณครับ